ครับวันนี้มาพบกับรายการจับเข่า
คุยข่าวครับ
วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นข่าวต่างประเทศกันนะครับคุณม็อบครับ
ครับ
กับเป็นข่าวที่แปลกประหลาดและเราไม่ค่อย ได้ยินกันมากสักเท่าไหร่นะครับ กับ
พูดง่ายๆว่าแปลกมากอะครับข่าวนี้
ครับผมเหตุเกิดขึ้นที่
ประเทศรัสเซียครับ
ครับผมแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ
คือมันเกิดจาก ชายสองคนครับกินสุราดื่มสุรากันแล้วก็
กับแก้มหมด
ฆ่ากันตายครับ
กับแก้มหมดอีกคนหนึ่งเลยเอาฆ่าเพื่อนและนำมาทำเป็นกับแกล้ม
ครับ
ก็บอกว่าโหดกันมากทีเดียวนะครับ
ครับ
ข่าวนี้เกิดขึ้นที่ประเทศรัสเซียครับมีชายสองคนดื่มเหล้ากันแล้วก็กับแก้มหมดครับ อีกคนหนึ่งก็เลยฆ่าเพื่อนกินเป็นกับแกล้มครับแถมยังไม่พอนะครับเช้าวันต่อมาเขาได้นำ
ครับ เนื้อของเพื่อน
เนื้อของเพื่อนเนี่ยไปขายในตลาดครับแล้วก็มีคนซื้อไป
ครับ
แล้วเป็นไงต่อครับคุณหมอครับ
เขาก็ซื้อไปครับแล้วก็ นำเนื้อที่ซื้อไปไปทำอาหารแล้ว สังเกตว่า กลิ่นมันแปลกๆมันไม่เหมือนเนื้อหมู ก็เลย
เอาไปให้ผู้เชี่ยวชาญ
เอา ให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยตรวจครับ
แล้วเรื่องก็แดงขึ้นมา
ครับเพราะว่าผลของการตรวจเนี่ยมันไม่ใช่เนื้อสัตว์ครับมันเป็นเนื้อมนุษย์
ตำรวจ ครับผม
ครับ
เขาจึงได้เข้าไปแจ้งความแล้วตำรวจเนี่ยเขาก็ไปค้นที่บ้านของชายวัยกลางคนคนนี้ชายวัยรัสเซีย
ครับ ครับ
ชาวรัสเซียก็พบกับเศษเนื้อ
ครับ
ตกอยู่ตามพื้นบ้าน หลายที่แล้วก็แถมยังไม่พอนะครับในตู้เย็นนี้ก็ยังมี
ครับ
หัวคน
ใช่ครับ
อยู่แช่ตู้เย็นอยู่นะครับ
ครับ
ก็ถูกจับตัวไป
ครับ
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งของรัสเซียนะครับเกิดเหตุ
เหตุการณ์คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันครับ
ครับ
โดยมีชายคนหนึ่งเนี่ยถูกจับในข้อหา ลักเล็กขโมยน้อยแต่เขากลับสารภาพมาว่าเขาเนี่ยได้ฆ่าคนถึง6คน
ครับ
เพื่อที่จะกินตับ
ครับครับ
นะครับแล้วก็ได้ฝังศพไว้แถวบริเวณบ้านตำรวจจึงเข้าตรวจค้นพื้นที่แล้วก็พบศพ
ครับ เจอครับ
ตามที่เขาได้ว่าไว้ ก็เป็นข่าวที่ สะเทือนใจใน
สะเทือนอารมณ์สะเทือนใจ
ระดับหนึ่งอย่างทีเดียวเชียวครับ วันนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับที่รับชม รับฟังข่าวประเด็นข่าวต่างประเทศของผมกันนะครับ
ครับ
ก็ผมสิริรัศมีมงคลครับ
ครับผมชนะชิตแพรใหม่ครับ
ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ